สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาแวะชมเตียงไม้ไผ่ค่ะ ว่าจะมาเลือกซื้อเตียงไม้ไผ่สักอันค่ะ ร้านนี้มีทุกอย่างค่ะ เครื่องจักสานเนาะ ฝีมือคนไทยค่ะ อันนี้ก็คือไม้กวาดเด้อค่ะไม้กวาด อันนี้ก็คือกระด้งเด้อตากปลาตากหมูค่ะ ไม้กวาดเนาะมีทุกอย่างค่ะมีทุกอย่างมารับชมตอนนี้อยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อันนี้ก็คือกระหลัวเด้อกระหลัวค่ะ อันนี้ก็เป็นขนไก่ค่ะขนไก่ที่ที่ปัดฝุ่นนะ ขนไก่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเตียง เตียงสำหรับนั่งนั่งเล่นจ้า เตียงไม้ไผ่เนาะ ฝีมือคนไทยนะทำได้ทุกอย่าง เดี๋ยวจะพาไปรับชมข้างในค่ะ อันนี้ก็เป็นกระติบข้าวเหนียวเด้อกระติบข้าวเหนียวค่ะทุกคนกระติบข้าวเหนียว อันนี้ที่ปัดปัดฝุ่นนะเป็นไม้ขนไก่ ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดกาญจนบุรีอยู่ค่ะ มีทุกอย่างนะคะมาแวะรับชม ที่ตักขยะไม้กวาด มุมนี้ก็จะเป็นเป็นเข่ง มีของใช้ทุกหลักทุกอย่าง อันนี้เป็นกระหลัวนะคะ อันนี้เป็นชั้นค่ะชั้นวางทีวีก็ได้ชั้นวางของสวยงามค่ะ อันนั้นเปนะคะเปเป เปนอน เปนอนเตียงนอนก็มี โอ้ยไม้ อันนี้สวยนะไม้ปัดไม้ปัดฝุ่นเนี่ยจะเป็นไม้ขนไก่เนี่ยสวย กระด้งก็มีค่ะกระด้ง
เอียงอยู่
ฝีมือคนไทยนะคะไป
เอียงเอียงอยู่ตรงนั้นน่ะสี่ร้อยแปดสิบ
พาไปรับชมเครื่องจักสานมีทุกอย่างค่ะ มีกระหลัวนะกระหลัวตั้งแต่ใบเล็กยันใบใหญ่มีทุกอย่าง ด้านโน้นก็จะเป็นกระหลัวค่ะ มารับชม ฝีมือคนไทย ด้านโน้นก็จะเป็นเตียงนอนก็มีนะเตียงนอนพวกเป อันนี้เป็นพวกกระหลัวนะกระหลัวกระหลัวเขาสานเอานะเขาเอาไม้ไผ่ทำเอาค่ะอันนี้กระหลัวลูกใหญ่เลย อันนี้ก็เตียงไม้ไผ่ค่ะเตียงไม้ไผ่ ตอนนี้อยู่จังหวัดกาญ ด้านนี้ก็จะเป็น เครื่องจักสานสวยงามค่ะ เครื่องจักสานสวยงามนะมีทุกอย่างนะมีให้เลือกทุกอย่างค่ะ มีให้เลือกทุกอย่างนะคะสวยๆงามๆค่ะ กระติบข้าวเหนียวก็มีเด้อค่ะ กระติบข้าวเหนียวสวยงามค่ะ กระติบข้าวเหนียวสวยงามนะคะ มารับชมกันค่ะ สวยๆงามๆ อันนี้คือหาบกระจาดเด้อค่ะ หาบกระจาดนี่เคยเห็นบ่นี่หาบกระจาดเออหาบกระจาด นี่ก็คือหาบกระจาดเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นนี่หยัง ไซเนาะไซ ฝาชี สวยๆงามๆนะคะ เครื่องจักสานของคนไทย เอากลับแล้วเหรอ มีทุกอย่างให้เลือกสวยเนาะ
พลาสติกครับผม
สวยทุกอย่างเลย
ครับ
กลับแล้ว